มีคนมา
ทำไม ฮะ
ไม่ผ่านหน้าบ้านมาแล้ว
อ๋อ ไอติมอยู่ปะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยตาย มีปืนอะไรหน้านั่น
โอเคนะครับผมเรามา live stream กันใหม่นะครับมาเริ่มแรกในเกม
เดี๋ยว
Gangstar Vegas นะครับผมเล่นครั้งแรกในโทรศัพท์ใหม่
โอเคนะครับกับพวกสกาลูกันอีกแล้วนะครับวันนี้
นะครับ <laughs> ใครเข้ามาช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ โอเคนะครับ รอไปก่อน
โทษที่โดนแคปเอง
ขอดูก่อนเข้ามาใครเข้ามาช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผม้
เอ ย
เล่นจนไอ้นี่นะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นจน ภารกิจแรกจบนะครับ
Here's a hard fact.
โอ้ เข้ามาดูหน่อยเข้ามาดูหน่อย อยากได้คนดู
At the end of the day, it's about survival. Now you take a guy. He's caught up in a system.
ไอ้กามันเตามันแดดดี้
Break that system.
เอ้ย เอ้า ดูหน่อย คนเข้ามาดู
มีคนไทยด้วยวะ
ทำไมกดไม่ได้วะ โอ้ย เล่นแก๊งตาเว้ย ใช่ใช่
โอ้โหเหี้ย
ใช่ใช่ เออเออต่อไป คนดูยังศูนย์อยู่เลย เข้ามาหน่อย อยากเข้ามาดูหน่อยดิ
ได้
Now here we got such a schmuck.
เดี๋ยวเข้าไป
เฮ้ยเอาโทรศัพท์ไปอยู่ไหน เอามาที่
Play the system
ไอชบ
is off.
เข้ามาดูหน่อยทุกคนเข้ามาดูหน่อย ขอหน่อยนะ
What this guy forgot is that I own this town, and I am the system.
ตรงไหนวะ
So you know what happens, Jason? Do you know what happens?
ไม่ถูกอะรหัสอะไร
เดี๋ยว
ขอดูใหม่ขอดูใหม่เอาเอากดหน่อยกดหน่อย
เฮ้ย เรื่องอะไรสีน้ำเงินดีกว่า
Those who work with me, those who understand the system, they get taken care of.
ครับผม ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค ไม่มีใครมาดูเลยฮัลโหล
ไอ้ควายเอ้ยด่าตัวเองอีก ฮะ
อะไรอะ
Do you understand what I'm saying? You down in the fourth.
ที่สี่นะ
โอ้โหแม่งแม่นยังวะสุดยอดแล้วเหลือยี่สิบหก ไม่ให้เขาค่าเล่นนะเนี่ยสุดยอด
ไม่เอานะ ภาพก็ค่อนข้างสวยแต่ไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะครับผม อันนี้เหมือนจะหนีนะฮะ แล้วก็โดนยิง โอ้โห มันขับรถโทรละ ไอ้เข้ามาดูเลยคนไปไหนหมดวะ What the fuck
ไป
เฮ้ยอะไรรหัสคน รหัสอะไรอะ ฮะ
Fucking kill me!
รหัสอะไร
รหัสแบบนี้
อ่ะใส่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 
อ้าวเหี้ยตายเลย
โอเคนี่ก็เป็นในเรื่องดูไปก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง
Didn't mean to knock him out. Doesn't matter, kid. I swear, I didn't mean to. I didn't mean to knock him out. Doesn't matter, kid. I swear, I didn't mean to.
I'm guessing you're the one who called?
Yeah. Um, yeah.
Come on. Let's go.
เข้าไปช่วยกดไลค์หน่อยนะครับผม
This is the part where you take this gun and shoot at the assholes behind us while I drive.
เฮ้ยเหี้ยตายได้ไงวะสุดยอดเก่งไหมล่ะกู โอ้ตายเลยโอเค
Nice! Not your first rodeo, is it?
เหมือนเดิมเหรอ
อย่าได้สับเลยนะ
Right, well, looks like we've got more rats on our tail.
สุดยอดโคตรเก่งเลยสัตว์
It's Karen, by the way.
Huh?
My name, Karen.
Ah, and you work for Miss Montello?
I'm her accountant, among other things.
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็
Man, these
ตาม ต่อไปนะครับ
What did you do?
I won a fight I wasn't supposed to win.
That was you?
I didn't mean to knock the bastard out. He just went down.
ถ้าเข้ามาช่วยกดไลค์หน่อยนะครับผม
กดไลค์แล้วครับ
เนี่ยเสียงอาจจะดังเบายังไงก็ต้องขออภัยนะครับผม
Hey, Southie, can you swim?
Can I what?
Can you swim?
Yeah, why?
Just making sure.
โอเคนะครับ
Gotta save these guys somehow.
ผมขอไม่อ่านนะครับผมสำหรับซับไทย
Can we help you, ma'am? Guess
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคนที่เข้ามาใหม่
Ma'am. No, sir, officer. I've been hitting the sauce all day long. Are my eyes fooling me, or am I looking at
กด Subscribe นะครับเราเป็นการขอบคุณที่สุดยอดมาผมขอขอบคุณเลยนะครับ
Scum of the earth, this guy. Used to run this town before he got whacked.
มันบอกว่ามาเล่นเคาน์เตอร์แล้วให้มาเล่นเคาน์เตอร์
Walk down memory lane, I think I'll just be leaving.
Okay, come on, Grandma.
สคริปต์ไม่ได้ด้วยนะครับผม
Folks home.
เข้ามาดูหน่อยทุกคน
My Johnny's name pass through your lips again, I'll cut 'em off. Old girl still got it.
คนดูยังหนึ่งเหมือนเดิม
Vera, did you just knock out?
โคตรดีเลยเลยนะ
You found the tequila, didn't you?
You thought I wouldn't look behind the washing machine?
Hey, I'm impressed you know that we have a washing machine. The thing was rusted over when I found
แอดมินช่วยอ่านคอมเมนต์หน่อยครับ
We need to get out of here.
คอมเมนต์มีโคตรเยอะเลยครับผมโอ้ย
Drive what?
ไปไหน
ไปห้องน้ำ
อ๋อแอดมินช่วยอ่านคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์ค่อนข้างเยอะอ่ะกดผิดครับกดผิดขอโทษทีถ้าเสียงดังหรือเบาก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะได้ปรับคืนให้นะครับ
Shouldn't we go to the police? Frank's trying to kill me.
Congratulations, kid. You're a rising star on Vegas's most wanted list.
ตืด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 
Karen. At least I won't die sober.
What the stream หลุดหรือไงครับ หลุดเหรอ stream หลุดจริงด้วย โอ้ my
Guess you had to shake cop if they found out.
Nice one, kid. I'll drink to that.
เมื่อกี้ stream หลุดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับผมไม่เป็นไรนะเฮ้ย
ไปครับไปเรื่อยๆเวทนากันครับ มีกระตุกหรืออะไรเล็กน้อยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม คนดูหนึ่งคนเหมือนเดิม
Cops aren't what they used to
สิบสองนาทีแล้ว live stream เนี่ยให้แล้วพอเดี๋ยวผมก็หยุดแล้วนะครับผม ให้จบเอ่ออันแรกก็ผมก็จะไปแล้วนะครับ
This is not going well.
ผม อ๋อถึงเอ่อก่อน stream มันจะถึงเอาพูดตามก็เถอะแต่มีคนดูผมก็ภูมิใจนะครับผมเรื่อยๆ
Well, that was a gas. More fun than I've had in a long time. Karen, tell Jason that if he just gives me a little time, I think I can work things out with Frank. It's delicate, but we'll figure it out.
You do know I'm standing right here. So now what?
มันดีเหมือนเดิมละ
We're good here. It's safe. Just, uh, lay low for a while. We'll be in touch.
Hey, it's Karen.
How's it going?
Go. So look, you're officially on the lam.
มีการแต่งตัวเนี่ย ลืมแล้วว่าเล่นต้องต้องเล่นยังไงบ้าง ค่อนข้างที่จะลืม โอ้อยากให้ถึง sub สักหกสิบจังเลยนะครับผม เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ผู้ลี้ภัย skill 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 เนี่ยเหรอ เอาไปครับผมปืนพกเอาไปครับผม โอเค กลับไปกลับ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 เล่นต่อเลยครับผม
Swing by a shop and grab
Sounds good.
อันนี้มีปืนอะไรบ้างเนี่ย โอ้
What should I get?
I don't know, whatever gun's shiniest. I'm not your babysitter.
ให้ซื้อปืนนะครับ
All right, I got
โอเค โอเค โอเคโอเค
Nice. Now buy a new ride.
บ๊ายบายครับทำไมต้องซื้อรถด้วยวะ
All right.
โอเค
You need anything?
No, I'm good. Catch you later.
อ๋อ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ได้เล่นนานนะครับผม นี่แค่ปืนพกใช่ไหมโอเค เราไป ไหนดีนะครับ เข้าเข้าร้านนี้ดีกว่า ค่อนข้างแน่นจมูก โอ้ย โอเค นี่คืออะไรเนี่ย โอเค เกมอะไรเนี่ย ไม่รู้ โอเค บีชพงทีวีว่ะ เอาว่ะ ไอ วาย ที ที วี วาย ที โอเค โอเค บีทขอบใจมากที่เข้ามาดู นานๆกว่าจะมีคนดู นี่อะไรเงี้ย ร้อยหนึ่งเหรอ ไม่โอ้ จนจน เออตกลงเป็นแอดมินไง ต้องให้แอดมินไปแล้ว เอ้ย คนดูสามคนว่ะแค่ พูดดังๆใช่ไหมได้ได้ได้
ไม่มีเสียงเลย
โอเคโอเค เออพี่ พี่หยิบไอ้หูฟังเล็กๆไอ้ small talk ให้หน่อยเด็ก เสียงเกมดังเบาก็บอกด้วยนะ เออนั่นแหละ ฮึบเออแป๊บนึงนะ โอเคโอเคโอเค
แล้วเนี่ยบิด
อืมเพื่อน เดี๋ยว ให้ไปทำอะไรอะบอกเดยวจะได้ไปทำให้ได้ ถ้าอยากให้ทำนะ พิมพ์คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวไปแล้วแป๊บเดียวทำภารกิจเฉยๆ ออกจากร้านตรงไหนวะ แอดมินแอดมิน แอดมินอ่านคอมเมนต์หน่อยแอดมินอะ
อ่านแล้วเนี่ยอยู่
อ่านอยู่ใช่ไหมโอเคบีดพิมพ์อะไรหน่อยก็ได้นะแล้วแต่ตามสบายเลย โอเคนะ ได้ยินชัดนะ เบาหรือดังอะ ไปทำภารกิจดีกว่า เอาภารกิจอะไรดีอ่ะมีภารกิจอะไรบ้าง โอ้มีอะไรตั้งเยอะแยะ อยากไปตรงเนี้ย ไปขายของอ่ะ ขโมยรถก่อน ปั๊บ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  ไอ้บิดบิดเดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ยไปเล่นเอาวีกันเปล่า ไอ้บิดจบไลฟ์นี่ไปเล่นไปเล่นกันเปล่า ดูอยู่เปล่าถ้าดูอยู่ไปเล่นเอาวีกันเปล่าเดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ย อึ๊บ ถ้าดูอยู่อ่ะเล่นเอาวีได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเล่นด้วย โอเคเปล่า แป๊บนึงนะ ไม่มีใครเขาเขียนเลย ฮัลโหลโว คนดูยังสองคนเหมือนเดิม อ๋อไลฟ์มันดีเลยหน่อยนะครับ ไม่เห็นมีเงินเลยวะ ทำไมของพี่มันไม่ค่อยดีเลยเลยอะ งงว่ะ บิจพงษ์ทีวายคืออะไรวะ เอ้ยรถรถรถไม่ทันอีกแล้ว อุ๊ย แค่ เล่นงี้เลยเหรอ แท็กซี่ แท็กซี่ก็ได้เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนี้ เอ ไอ ไม่จอดให้เราเลยเหรอ ไม่เข้าใจเหรอ โอ้ บายบาย เอารถไปขายดีกว่า
อืมจอดแล้ว
ตื้อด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 ื้อ เอารถไปขายเอารถไปขายนะครับผมในวันนี้ เอ้ยคนดูสองคนอยู่ดีใจแล้วแค่สองคนก็ดีใจตายแล้ว คนดูเดี๋ยวนี้หายากเหลือเกิน เขาไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ อ๋อวิธีขายรถนะครับมาบริเวณนี้นะครับผม มันจะมีร้านตรงนี้บางคนอาจจะรู้นะครับ ก็เข้าไปเลย นี่ขายได้สองพันเจ็ดเข้าไปเย้ได้สองพันเจ็ดแล้วครับผม แล้วจากนั้นก็ไปยืนดักหน้ารถนะครับผม แล้วก็ ไปหารถนะครับมาขาย คุณก็จะได้เงินฟรีๆ พี่เปิด YouTube ในนี้ให้หน่อยดิ แล้วเอ่อเข้าไปที่ไลฟ์อ่ะได้ปะแล้วให้แอดมิน ที่ชื่อบิชพงษ์อ่ะ อืม มันจะยังยังขี่ได้อีกเหรอวะ
เอาไม้ไม้นี้ใช้ไม่ได้อะ
มันเบา มันเบา มันมัน ฆ่าให้ตายดีกว่า ตายแล้วเอ้ยได้กางเกงว่ะ กางเกงขาลีบเลเวลหนึ่ง วันนั้นนั้นนั้นโอเค เอารถไปขาย
โหสนุกมาก พูดเลย
คันนี้ขายได้เท่าไหร่อ่ะ สามหมื่นแปดแต่ต้องรอเวลา ยี่สิบเจ็ดนาที มีเงินห้าหมื่นนะ คนเดินเหลือหนึ่งคนเองอ่ะ แสดงว่าออกไปแล้ว
พี่ออกพี่ออกเอง
บีดมันออกไปแล้วเว้ย
พี่ออกเอง
ฮะไม่บีมเปิดโทรศัพท์พี่อยู่
อืม
โอ้ โอเค นั้น เออผมว่าผมไปแค่นี้ก่อนดีกว่าครับผมทำภารกิจจบแล้ว โอเค ทั้งวันนี้ก็ ขอ กราบ สวัสดี ผมขอไปแล้วนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราว่าเราเจอประเด็นอยู่แล้วนะครับผม ไอ้คนนั้นอะ ป้อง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  ได้อะไรอ่ะ ได้รถนะครับ อะไรอ่ะ อะไรเนาะ อะไรอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ โอเค ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปแบบไปเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ